ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พี่น้องเอ้ย เข้าป่าเห็ด เข้าป่าเห็ดบ่ได้นำหมู่ <laughs> มื้อนั้นไปเก็บเห็ดเผิ้งมาก็เอาเข้าบ้านบ่ได้พี่น้องเอ้ย จนว่าเน่าถิ่มคารถจักรยานพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิมาเก็บเห็ดร่มนี่แหละพี่น้อง ไปให้หมู่เฮ็ดสู่กินดีกว่า <laughs> เตรียมถุงมาพร้อมนะคะพี่น้อง สงสัยป่านี่เห็ดสิออกหลายพี่น้องจ๋า ป่านี่เห็ดสิออกหลายนะคะ แต่ว่าเห็ดร่มหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง <laughs> นะคะ เดี๋ยวพาไปดู พาไปดูนะคะ เพื่อนๆจ๋า ดูสิ เห็ดร่มเยอะแยะเลยเพื่อนๆ ออกใหม่เต็มอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ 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 เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ พุ้นน่ะ ออกใหม่เต็มเลยจ้า พุ้นน่ะ พุ้น พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ พุ้นน่ะ ว้า พี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ สิเก็บให้เบิ่ง สิเก็บให้เบิ่ง <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย แต่อีโตนข่อยว่าแต่พี่น้องเอ้ย ข่อยมีพ้อเห็ดเผิ้งก็บ่ได้กินนำหมู่ เพราะว่าท่านประธานลาวบ่กล้าให้กินพี่น้อง ลาวบ่อยากให้กิน เพราะว่าลาวบ่ฮู้จักเห็ด พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ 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 พุ้น พุ้น พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง พุ้นน่ะพี่น้อง หลายอีหลีพี่น้อง พุ้นน่ะ <laughs> หลายอีหลี หลายอีหลี พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง เดี๋ยว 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 เก็บไปหลายก่อน ป๊าด จุ่มนี่แฮงหลายพี่น้อง โอ๊ย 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 เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเอาให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง เป็นตาอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนพี่น้อง เขาเจ้าว่าแซ่บคือจั่งเห็ดละโงกนี่พี่น้องจ๋า เบิ่งดูล่ะ เขาเจ้าว่าแซ่บคือจั่งเห็ดละโงกนี่จ้า ว้าว เงานี่สามตัว สาม พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ อันนี้น้อยตัวเปาะเอแปะนี่พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ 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 โอ้ย อย่าใกล้ อย่าใกล้มันหลาย เพราะว่าต้นตำแยพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ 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 เห็ดร่มพี่น้อง เห็ดร่ม เอากองไว้ก่อน กองไว้ก่อน ว้าว หลายอีหลีเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ ซื้อรูปอยู่ เพีย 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 พุ้นน่ะ พี่น้อง ซื้อรูปอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันอยู่ใกล้ต้นตำแยพี่น้อง โอ้ย อยู่ข้างในก็มี อยู่ข้างในก็มี โอ้ พี่น้องหลายคักพี่น้องเอ้ย อันซุมน้อยๆ จ่งมันใหญ่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง ว้าว พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 พี่น้อง เบิ่ง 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 หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย หลายอีหลี เข้าไปในป่านี่ ข้อยว่าเห็ดสิออกหลายอยู่พี่น้องจ๋า อึบ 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 ว้าว พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง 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 เห็นบ่ เห็นบ่ ว้าว อันนี้น้อยจ่งไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ อันนี้น้อยจ่งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเฮาจะเอาแต่อันใหญ่ๆ นี่ละ ว้าว พี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้อง พุ้นน่ะ <laughs> ว้าว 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 พี่น้อง ว้าว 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 เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ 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 เอาเบิ่ง เบิ่ง เห็นบ่ เห็นบ่ หลายคักหลายแน่พี่น้องพุ้นน่ะ ว้าว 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 นะคะเพื่อนๆ จ๋า เนี่ย เฮาจะหักขามันไว้พี่น้อง หักขาไว้นะคะ หักขาไว้ นะคะ เนี่ย สิลอยเอาเข้าบ้านบัดนี้พี่น้อง สิลอยเอาเข้าบ้าน เขาเจ้าว่าอันแซ่บคือนี่นะ เขาเจ้าว่าน่ะ หมู่เขาเจ้าก็กิน เขาเจ้าก็บ่เห็นตายเด้อล่ะ แม่นบ่แม่น <laughs> ข้อยก็จะกินคือกันแล้ววะ แต่ว่าสิลอยกินพี่น้องจ๋า สิลอยกิน อันยามพ่อใหญ่ อันยามท่านประธานข่อยลงมาข้างล่าง ข่อยสิเอาขึ้นบ้านพี่น้อง อันเห็ดปวกน่ะ อันลาวอยู่แต่บ้าน ลาวบ่ได้เอาขึ้นบ้านจักเทื่อพี่น้อง 3 มื้อมันลงมาเบิ่ง จนวันขึ้นลาเน่าหมดพี่น้อง นะคะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ อันซุมน้อยๆ จั่งสิจ่งไว้ จ่งไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ จ่งไว้ก่อนนะคะ จ่งไว้ก่อน จ่งให้ไว้มันใหญ่จักหน่อยก่อน เนี่ย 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 ว้าว สวยจังเลยนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ดู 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 <laughs> อันบ่ได้กินเห็ดเผิ้ง กินเห็ดร่มก็ได้พี่น้องจ๋าเนี่ย สุดยอดเลยนะคะ สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวเราก็จะทำการใส่ถุงนะคะเพื่อนๆ จ๋า ฮ่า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  ใส่ถุง ใส่ถุง สุดยอดเลย สุดยอดเลยนะคะเพื่อนๆ สุดยอดมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ คือว่าบ่เห็นดอกว่าที่ <laughs> โอ้ย แต่อยากหัว หัวนะ หัวนะ ขายงามอีหลีพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ งามคักงามแน่ ได้เต็มถุงแล้วพี่น้อง ได้เต็มถุงแล้ว อันนี้เอาซะหน่อยเนาะ มันอยากให้เฮาเอาแม่งด้วยล่ะ อึบ อันนี้เฮาก็สิไว้หม่องเก่านี่ล่ะพี่น้องจ๋า เอาไว้หม่องเก่านี่ละ อันฝั่งทางนั้นเห็ด อันเห็ดขึ้นคือกันพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นเห็ดหยัง บ่ได้เบิ่ง ว้าว ได้เต็มถุงแล้ว ได้เต็มถุงแล้วพี่น้อง ได้เต็มถุงแล้ว ตาอ่อนซ้อนอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย ตาอ่อนซ้อน ตาอ่อนซ้อน ตาอ่อนซ้อนอีหลียังว่าพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ เบิ่งดู เบิ่งดงเห็ดดูพี่น้อง เบิ่งดงเห็ดดูพุ้นน่ะ นี่ก็แม่น เนี่ย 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 นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น อันขึ้นใหม่อยู่ก็หลายพี่น้องพุ้นน่ะ อันสลุบสลิบอยู่พี่น้องพุ้นน่ะ ว้าว เว้าก็เว้าเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพาย่างเข้าไปจักหน่อยก่อน พาย่างเข้าไปในป่ามันก่อนน่ะ ป่ากับป่าบ่ฮกดอกพี่น้องจ๋า โอ้ย น้องเอ้ย ขี้มูกอะไรแท้เนาะ เอา คือจั่งแห้งกินลิ้นซะแล้วฮะนี่ เป็นตาเข้าไปบ่เนาะ บ่เป็นตาเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ เอา เอา เฮาเอาซ้ำนี่ล่ะเฮา หลายอีหลีเด้พี่น้อง เบิ่ง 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 ให้เบิ่งทางนี้ มึงเนี่ยเป็นหยัง พี่น้องมึงดูนี่ เนี่ย เนี่ย พี่น้องเป็นจุ่มๆ อยู่ เนี่ย พุ้นน่ะ ว้าว คันบ้านเฮาก็ว่าเห็ดละโงกแล้วพี่น้องเอ้ย คันบ้านเฮาก็ว่าเห็ดละโงกจ้า เนี่ย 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 บ้านเฮาน่ะเอิ้นเห็ดละโงกละพี่น้อง ว้าว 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 เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งจักหน่อยก่อน พาเข้าไปเบิ่งจักหน่อยก่อน อันเขาเจ้าก็เหลียวเบิ่งเนี่ย เพราะว่าเฮาจอดรถจักรยานไว้แม่พี่น้อง <laughs> ก็ซ่างเพิ่นเนาะ <laughs> โอ๊ย อันลืมขาโทรศัพท์ก็เลยสิปั่นจักรยานไปเอาขาโทรศัพท์ซั่นเด้พี่น้อง อันป่ามันก็แปนอยู่เด้พี่น้องจ๋า แปนอยู่ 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 โอ้ แปนอยู่ แปนอยู่พี่น้อง โอ้ นี่มันทางไปสวนเพิ่น ไปไฮ่เพิ่นประมาณนี้พี่น้องจ๋า เอา เฮาก็เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาส่ำนี้ละเฮา เอาพอดีพองามเนาะ เอาพอดีพองามคือคนนี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ย สวิตาเธอก็ได้ เอา ทุกคนสบายดีนะคะ มื้อนี้สิลอยเอาเห็ดขึ้นบ้านพี่น้อง ซ้ำซ่าท่านประธานข่อยลงมาอันเฮ็ดเวียกข้างล่าง อันไปหาเห็ดได้เห็ดเผิ้งมาประมาณ 10 ดอกพี่น้องจ๋า บ่มีปัญญาเอาเข้าบ้าน เพราะว่าลาวอยู่เทิงบ้านหมด 3 มื้อลาวบ่ไปไสพี่น้องเอ้ย อันคลิปได้เห็ดละโงกข่อยก็บ่ ได้เห็ดเผิ้งข่อยก็บ่ลงให้ลาวเห็นเด้ แต่ว่าอันนี้นี่ ลงให้ลาวเห็นสามเทื่อแล้ว ลาวฮู้ว่าเอาไปหมู่นะคะ เอา โอเคนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Sawittha Roth ด้วยนะคะ บาย ชูส